ใส่สกรูจัดฟันเจ็บไหม หมอใส่ทำไม ห้ามพลาดในคุยจัดฟันไลฟ์วันนี้นะคะ สกรูจัดฟันเห็นในรูปเลยใช่ไหมคะ สกรูจัดฟันนี่มันจะเป็นเกลียวๆนะคะ คล้ายๆกับน็อต ทีนี้คนไข้จะถามหมอคะ แล้วถ้าสมมติว่าใส่สกรูเข้าไปมันจะโดนรากฟันของหนู มันจะเป็นอันตรายกับรากฟันของหนูหรือเปล่ากลัวอันนี้หมอตอบแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่สกรูเข้าไปนะเตง เราจะใส่เข้าไประหว่างรากฟันนะคะ ไม่ได้ใส่เข้าไปจนชนเข้าไปในรากฟันนะ เพราะฉะนั้น คนไข้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรกับรากฟันนะคะ สามารถใส่ได้อย่างปลอดภัย ทีนี้ขั้นตอนการใส่สกรูเดี๋ยวหมอมีคลิปให้ดูนะ เหมือนขันน็อตเลยนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็จะค่อยๆอะค่ะ หมุนเข้าไปหมอจะเล็งเข้าไประหว่างรากฟันสองซี่ก่อนอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆหมุน หมุนนะคะ ช้าๆเข้าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ สกรูมีขนาดเล็กนิดเดียวคนไข้จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะมีหัวสกรูเล็กๆอะค่ะโผล่ออกมาติดเดียวนะคะ จะให้ความรู้สึกเจ็บเหมือนมีเศษอาหารติดซอกฟันเหมือนหมูอะยัดเข้าไปในซอกฟัน หมูก้อนใหญ่ๆ ยัดเข้าไปในซอกฟัน มันจะรู้สึกเจ็บตึงๆ แน่นๆ ดันๆฟันนะคะ ไม่เจ็บแปลบเหมือนโดนมีดบาด เพราะฉะนั้นสำหรับคนไข้คนไหนที่กลัวการใส่สกรูแล้วว่ากลัวว่ามันจะเจ็บ อันนี้หมอการันตีเลยนะเตง มันไม่ได้เจ็บแบบที่คนไข้คิด มันไม่ได้เจ็บแบบหนามตำที่ฉันโดนสกรูครั้งหนึ่งแล้วฉันจะต้องเจ็บ ฉันใส่สกรูไป 1 ปี ฉันจะต้องเจ็บตลอด 1 ปี ไม่ใช่นะคะ มันอาจจะมีการปวดตึงบ้างแค่ 24 ชั่วโมงแรก หลังจากนั้นมันจะหายไป คนไข้จะคุ้นเคยกับสกรูแล้วก็ไม่รู้สึกเป็นส่วนเกิน เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ สกรูมันไม่ได้เจ็บแบบที่คนไข้คิดนะคะ สกรูมีหน้าที่ไว้เป็นหลักยึดในการดึงฟัน เดี๋ยวหมอมีคลิปให้ดู แทนที่เราจะดึงกับฟันหลัง เราเอาสกรูดึงกับฟันชุดฟันหน้าให้มันยุบเข้ามา เราก็จะใช้ช่องว่างจากการถอนฟันได้เต็มที่นะคะ เหมาะสำหรับคนไข้ฟันเหยินเยอะๆแบบนี้นะคะ ไม่งงตำแหน่งของการใส่สกรูมีได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับว่าหมอเนี่ยอยากได้แรงจากสกรูมาเพื่อใช้ทำอะไร อยากได้แรงบริเวณฟันหน้าหมอก็ใส่สกรูฟันหน้านะคะ อยากได้ตำแหน่งหลักยึดเพื่อที่จะดึงฟันด้านหน้าให้ยุบเข้าไปข้างหลัง หมอก็ใส่สกรูเข้าไปที่ฟันกรามด้านหลัง แล้วก็ดึงกับชุดฟันหน้าให้ฟันยุบเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของสกรูนั่นก็คือการเป็นหลักยึดในการดึงฟันนั่นเองค่ะ